ดีทุกคน เรามาเล่นของเล่นด้วยกันดีกว่า วันนี้เราจะพาของเล่นของเรามาเล่นด้วยกันนะคะ ตัวแรกเป็นเจ้า elephant ช้างน้อย โยโห ช้างน้อยไปแล้ว ตัวต่อไป อันนี้ hello เจ้าแอปเปิลเขียว พี่ช้างน้อยมาเล่นกับพี่แอปเปิลเขียวด้วยกันเลย น่ารักที่สุดเลยทุกคน ว้าว ตัวต่อไปเป็นเจ้าม้า ว้าว ไปได้หรือเปล่าหงายท้องไปแล้ว โอ้ มันวิ่งไปทางโน้นแล้วทุกคน นู่นนอนเรียบร้อยแล้ว ว้าว เดินโชว์ทุกคนหน่อยแล้ว นี่ ตัวต่อไปเป็นเจ้า buffalo ตัวใหญ่สีเขียวเลย ไปเลย โอ้ยหงายท้องอีกตัวแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god นี่ นี่ อีกตัวหนึ่งเป็นเจ้า dinosaur สองหัว โอเคทุกคนค่ะ วันนี้เราลากันก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย